ครับผมชื่อเด็กชายที่สักขกครับ ชื่อเล่นชื่อน้องอัดครับ วันนี้ผมจะมาทดลองเรือลอยกับเรือจมครับ เลขที่สิบสองครับ เรือธรรมดาจมครับ และสี่เหลี่ยมผืนผ้า ลอยครับ เรือวงกลม ลอยครับ หนึ่งหนึ่ง สองสอง สามสาม สี่สี่ ห้าห้า หกหก เจ็ดเจ็ด แปดแปด เก้าเก้าแล้วสี่เหลี่ยมผืนผ้าจมครับ และเรือวงกลมยัง บรรทุกได้อยู่ครับ ขอบคุณครับ